แยกตัวออกไปเลยตอนนี้ไปเคลียร์
โอเคครับสำหรับช่วงนี้นะครับคือช่วงที่เราจะมาเริ่มฝึกเขียนกันนะครับเรามาดูกันว่าการฝึกเขียนเนี่ยมันยากไหมนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่า มันอาจจะต้องใช้เวลานะครับในการเขียนหน่อยนึงแต่ว่าไม่ถึงยากมากนะครับมาดูกันว่า เราจะเขียนกันยังไงนะครับสำหรับน้องๆนะครับก็ สำหรับนักเรียนนะครับให้นักเรียนเนี่ย ตั้งแขนนะครับให้ดีแล้วก็ค่อยๆลากมันขึ้นมานะครับ ก็จะแบบนี้นะครับตัว A นะครับเราจะมาเริ่มเขียนตัว A กันตัวแรก ขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ลง แล้วก็ขีดตรงกลาง ตื้อ ยากไหม นี่คือตัว A นะครับเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว A สำหรับตัว A นั่นเอง ตัว A นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ลง ไม่ยากใช่ไหมครับ เรามาดูนี่คือตัว A ใหญ่นะครับแล้ว A เล็กยังไง A เล็กจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว A เล็ก ก็ตั้งแบบนี้มาก่อนก็ได้ครับ แล้วก็โค้งขึ้นมาแบบนี้ ดูกันอีกชัดๆนะครับ โอเคครับดินสอเราหักไม่เป็นไรนะครับเราเอาแท่งใหม่นะ โอเค เราดูตัว A พิมพ์เล็กไปแล้วนะครับผมตัวแรก เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัว A พิมพ์เล็กตัวถัดไปนั่นเอง โฟกัสก่อน ตัว A พิมพ์เล็กตัวถัดไปนะครับเราก็ลากตรงๆขึ้นมาตรงนี้ เราก็ตึ๊ด อันนี้คือขั้นพื้นฐานนะครับแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็นรูปแบบของการเขียนเร็ว ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นตัว A ที่สวยขึ้นมานะครับนี่คือตัว A นะครับ เรามาดูตัว B กันบ้างนะครับ ตัว B ตัว B นะครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับตัวพิมพ์ใหญ่ของตัว B ตัว B ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลากมันลงมานะครับแล้วก็ แบบนี้ ซึ่งตัว B แบบนี้เนี่ย เรา อาจจะเขียนให้มันตรงๆนะครับบางที teacher เขียนเป๋ ตัว B ค่อยๆปึ๊บ แล้วก็โค้งขึ้นมาแบบนี้ก็เป็นตัว B นะครับ เรามาดูตัว B แบบ พิมพ์เล็กกันบ้างนะครับตัวเล็กพิมพ์เล็กกันบ้าง ก็ลากลงมาตรงๆเลยแล้วก็โค้งแบบนี้ ไม่ยากใช่ไหมครับ เรามาดูอีกทีหนึ่ง แต่ก็เขียนให้แบบสวยๆนะครับก็ อันนี้คือแบบระดับของสูงขึ้นสูงขึ้น ก็จะแบบอย่างนี้แล้วก็แบบนี้ แต่ถ้านักเรียนฝึกเริ่มนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนั่นเอง อันนี้ก็ได้ทั้งหมด2ตัวนะครับ ตัว A กับตัว B เรามาดูตัว C กันบ้างนะครับ ตัว C ตัว C เนี่ยเราจะเห็นบ่อยนะครับ ในพวกของโค้กนั่นเองนะครับ ตัว C ของโค้กเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว C แบบนี้ ตัว C เขียนง่ายไหมครับ ก็ค่อยๆลากมาอย่างนี้นะครับ ตัว C แล้วก็งงขึ้น ตึ๊บ สำหรับหนูๆคนไหนที่ยังเขียนไม่ได้นะครับ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับมือเขียนให้ก็ได้นะครับ แต่ก็พยายามฝึกเขียนด้วยตัวเองนะครับ ไม่สวยไม่เป็นไรครับ เราฝึกกันได้ ต่อมา C เล็กนะครับ C เล็กก็จะแบบนี้นะครับ C เล็กก็จะคล้ายๆกัน หรือบางคนถนัดเขียน C เล็กแบบนี้นะครับผม แต่ก็ขอให้มันเป็นตัว C ก็โอเคนะครับสำหรับภาษาอังกฤษสำหรับน้องป.1 ก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับตัว C เสร็จแล้วเรามาดูตัว D กันบ้างนะครับ นี่คือตัว D ตัว D เขียนยังไงลากตรงๆลงมา แล้วก็โค้งมาทางขวา นี่คือตัว D ครับตัว D ดูชัดๆอีกครั้งนะครับ ตัว D เนี่ยค่อยๆลากมันลงมา แล้วก็โค้งแบบนี้นะครับ ตัว D ซึ่งตัว D เล็กนะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับตัว D ตัว B นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว B เนี่ยมันจะหันไปทางนี้ใช่ไหมครับ แต่ตัว D เนี่ยจะหันไปอีกทางนึงคือทางนี้ ต่อมาดูตัว D นะครับ เวอร์ชันที่เริ่มสวยขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ หรือใครนะครับที่แบบว่าปื๊ดลงมาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเก่งมาก ตัว D นี่นะครับ เราก็ได้หมด4ตัวแล้ว เรามาดูตัว E นะครับ ตัว E ตัว E นะครับ ก็จะลากมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราค่อยขีดถ้าเราทำแค่นี้เราจะเป็นตัว F ฉะนั้นเราจะต้องลากฐานมันออกมาอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นตัว E อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว E เราได้ตัว E นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ ถ้าเราฝึกเขียนเรื่อยๆเนี่ยตัว E ก็จะมีความสวยไปเรื่อยๆนะครับมาดูตัว E เล็กนะครับ ตัวพิมพ์เล็กนะครับ ตัว E พิมพ์เล็กก็จะประมาณนี้นะครับหรือใครอาจจะเขียนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าโปรหน่อยเขาก็จะเขียนอารมณ์แบบนี้ตัว E แต่สำหรับขั้นต้นเราเขียนตัว E 2เนี่ยแบบนี้ก็โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวที่จะพับไอ้ตรงนี้นะครับ เฮ้ย มีแอนด้วย มีมดอยู่ในห้องนี้ พี่เชอร์แอบมาหาสตูดิโอทำนะครับ เพื่อที่น้องๆนักเรียนเนี่ยจะได้ทำถูกต้อง กระดาษไม่ออกครับ โอเค เดี๋ยว teacher จะพับครึ่งตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อแบ่งกระดาษออกมาให้เป็น2ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของตัว F นะครับ ซึ่งตัว F เนี่ย teacher ได้บอกแล้วว่าตัว F เนี่ยมันจะเหมือนกับตัว E เลย แต่ F เนี่ยจะเขียนแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยลากมันลงมาตรงๆแบบนี้นะครับ ลากมาตรงๆแล้วไงต่อ เมื่อเราลากมาตรงๆเสร็จแล้วเนี่ยเราขีดบน ขีดกลางนะครับ ไม่ต้องขีดล่าง ถ้าขีดล่างเนี่ยจะกลายเป็นตัว E ทันทีนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ ขีดตรงๆลงมา แล้วก็เป็นขีดแบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว E ตัว F เขียนยังไงนะครับ ตัว F เล็กนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว F ถ้าเรากลับหัวตรงนี้ลงมาจะกลายเป็นตัว T ฉะนั้นเวลาเขียนตัว F นะครับ จะเหมือนตะขอไปทางขวา แล้วก็ขีด แล้วถ้าเซียนแบบprofessional นะครับ ในการเขียนตัว F เขาก็จะเขียนแบบ นี้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยเขียนตัว F 2 อย่างนี้ก็โอเคแล้ว ต่อมานะครับ ในคลิปนะครับ ถ้าเป็นคลิปเวลาเหลือเนี่ย เดี๋ยว teacher จะทำเป็น เขียนตัวสอนเขียนตัวเขียนนะครับ แต่สำหรับป.1 เนี่ย เราจะมาเริ่มเขียนกันเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับผม ส่วนตัว F ได้แล้วใช่ไหมครับ เป็นตัว G นั่นเองนะครับ ตัว G ตัว G ปึ๊บปึ๊บนะครับ ตัว G เนี่ย เราจะเห็นบ่อยนะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ขึ้นมา ตัว G นะครับ G เล็กก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว G เล็ก ค่อยๆหมุนหัวตรงกลม แล้วก็ลากลงมาเป็นตัว G F G ตัวอะไรครับ ตัว H ไม่ใช่ตัว S นะครับ ตัว H ต่อมาตัว H จะเป็นเขียนแบบนี้ ยาวๆลงมาสองข้างนะครับ แล้วก็ขีดตรงกลาง ดูอีกครั้ง ขีด 1 ขีด 2 ขีด แล้วก็ตรงกลาง ตัว H เล็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ H เล็ก ลากลงมา หางนะครับ ย้ำว่าหางต้องยาว เพราะถ้าหางสั้นเมื่อไหร่จะกลายเป็นตัว N นั่นเอง ฉะนั้นหางต้องยาวๆนะครับ เราก็ได้ตัว H มาแล้วนะครับ แล้วต่อมาตัว I นะครับผม ตัว I I หรือตัว I บางคนอาจจะเขียนแบบ I ใหญ่นะครับ ที่เราเห็น แต่มันจะซ้ำกับตัว L ฉะนั้น มีหัวหน่อยนะครับ ก็จะโอเคกับตัว I ตัว I เนี่ยก็คือลากลงมาแล้วก็ขีดบนขีดล่าง I นะครับ I เล็กก็คือลากลงมาอย่างนี้ แล้วก็จุดนะครับ จุด ตัวต่อไปคือตัวอะไรครับ ตัวอะไรตัวต่อไปคือตัว J นั่นเองนะครับ H I J J ก็จะแบบนี้ แล้วก็ขีดนะครับ ดูกันซ้ำๆอีกทีครับ ค่อยๆลากลงมา เอียงไปทางซ้าย แล้วก็ขีด ลากลงมา เอียงไปทางซ้าย แล้วก็ขีด แล้ว J เล็กนะครับ J เล็กก็จะแบบนี้ ฉะนั้น I กับ J จะเหมือนกันนะครับ ตัวเล็ก เพราะฉะนั้น เวลาเขียนนะครับ ก็ตัว J ก็จะมีอะไรคดมาหน่อย ต่อมาเป็นตัว K นะครับ ตัว K ตัว K ค่อยๆลากปุ๊บ แล้วก็ตึ๊บลงมานะครับ ดูกันซ้ำๆอีกครั้งหนึ่งครับ ลากตรงๆมา ขีดที่2 ขีดที่3อีกที่หนึ่ง ลากตรงๆลงมา ขีดที่2 ขีดที่3 K เล็กนะครับ ก็จะยาวลงมา แล้วก็ขีดที่1 ขีดที่2อย่างนี้นะครับ เฮ้ย ลืมขีดที่2ก็คือ แบบนี้ ถ้าเราทำข้างบนเนี่ย มันยาวเกินไปนะครับ มันก็จะกลายเป็น K ใหญ่ ฉะนั้นแล้ว K เล็กก็จะประมาณนี้ ตัว L นะครับ ตัว L ตัว L ใหญ่นะครับ L ใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนเป็นมุมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะเห็นลากลงมา แล้วไปทางขวา L เล็กนะครับ L เล็กก็จะเหมือนแบบนี้ เป็นขีดตรงๆลงมา เพราะฉะนั้นแล้วตัว L นะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับตัว I ใหญ่ ถ้าเราไม่ขีดหัวไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ ตัวนี้คือตัว L พิมพ์เล็กนั่นเอง I J K L นะครับ เรามาถึงตัว L กันแล้ว เรามาด้านนี้นะครับ เราจะมาเขียนตัว M กัน ตัว M เนี่ยก็จะเขียนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้น ลง ลุยครั้งครับ ขึ้น ลง ขึ้น ลง อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ M เล็กเป็นยังไง M เล็กก็จะแบบนี้นะครับ มันเหมือนทอทหารนะ แต่ไม่มีหัว เห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเราเขียนทอทหาร ขึ้นไปแบบนี้ ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง อีกทีหนึ่ง ตัว M ได้แล้วครับ เก่งมาก ต่อมาสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือตัว N นั่นเองนะครับ ตัว N ตัว N ก็คือ ลากขึ้นมาปุ๊บ ขึ้น ดูชัดๆอีกครั้งนึงครับ ขึ้น ลง ขึ้น ขึ้นลงขึ้นได้ตัว N แล้ว ต่อมาคือตัว N ตัว N นะครับ ก็จะแบบนี้ เหมือนทอทหารแต่ไม่มีหัวเลย ไม่ต้องโค้งไม่ต้องอะไร มันจะเหมือนกับตัว M นะครับ แต่ว่าถ้าเราขึ้นไป อีกรอบหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว M ใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ขึ้นก็จะเป็นตัว N นั่นเอง ต่อมาเราได้ตัว N แล้วนะครับ ต่อมาตัวเป็นตัว O นะครับ ตัว O ตัว O ง่ายสุดเลยเหมือนวงกลม ตัว O นะครับ เหมือนวงกลม แล้วตรงนี้ก็เป็นตัว O กลมๆเล็กๆ ก็จะเป็น O เล็กนะครับ ตัวนี้ตัว O แล้ว ต่อมา M N O ตัว P นะครับ ตัว P ตัว P ก็ลากมันลงมาแบบนี้ แล้วก็โค้งนะครับ ค่อยๆโค้งมัน ออกมา ก็จะเป็นแบบนี้ ตัว P นะครับ ลากตรงๆลงไป แล้วก็โค้งมันลงมาแบบนี้ ดูอีกครั้งหนึ่ง ลากตรงๆลงไป แล้วก็ มาแบบนี้ แล้วตัว P เล็กล่ะ P เล็กเนี่ย ก็จะแบบนี้นะครับ มันคล้ายกันต่างกันตรงที่เส้นบรรทัดนะครับ ถ้าสมมุติเป็นเส้นบรรทัดเนี่ยยาวมาเนี่ย ตัว P จะเต็มบรรทัดใช่ไหม แต่ตัว P เล็กอะ หางจะยาวลงมานะครับ แล้วหางมันจะยาวๆลงมานะครับ นี่ตัว P ต่อมาเป็นตัว Q นะครับ ตัว Q เหมือนตัว O เลย ต่างกันตรงที่ว่าตัว Q เนี่ย จะมีหางอยู่ข้างในนะครับ แบบนี้ เหมือนตัวหนอนอะ ตัว Q นะครับ ตัว Q Q เล็กคืออะไร Q เล็กคือตัว P เนี่ยหันไปด้านไปทางนี้ใช่ไหม แต่ตัว Q จะหันหน้าไปทางนั้นนะครับ ดูกัน Q นะครับ สังเกตไหม มันหันหน้าไม่ถูกกันระหว่าง P กับ Q อ่ะ ตัว Q ว่าหันหน้าไปทางซ้าย ตัว P หันหน้าไปทางขวา เพราะฉะนั้นอย่าหันผิดนะครับ ตัว Q ได้แล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำตัว R ตัว R นะครับ คือลากตรงๆลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็โค้งเหมือนตัว P แต่ย่อลงมาแบบนี้ก็จะเป็นตัว R ดูอีกครั้งหนึ่งตรงๆลงมาทำหัวแบบนี้ แล้วก็เอาขาออกมา อีกครั้งหนึ่งตรงๆลงมา เอาหัวแบบนี้ แล้วก็ย่อขาลงมา ก็ได้ตัว R แล้วก็ลากตรงนี้ลงมาปุ๊บ นี่คือตัวพิมพ์เล็กนะครับ เหมือนนักเรียนกำลังลากตัว R ลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตรงๆ แล้วก็เติมตรงนี้ให้มันออกมา เหมือนมันงอกกิ่งออกมา เหมือนเราไปวาดต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วก็มีกิ่ง โค้งออกมา Q R ตัวอะไรถัดไปคือตัว S นะครับ ตัว S ไม่ใช่ตัว H นะครับ ตัว S ตัว S เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเลข 5 ตัว S จะเป็นแบบนี้ ลากมาทางซ้าย โค้ง แล้วก็หางขึ้นแบบนี้ ดูกันอีกที ลากมาทางซ้าย ตัว S เล็กนะครับ S เล็กก็ขนาดก็จะ S ตัวเล็กหน่อย วิธีการเหมือนกันเลย ผ่านไปแล้วนะครับกับตัว S นะครับ ใช้เวลาไป 14 นาที ต่อมาเรามาดูตัว T นะครับ ตัว T ตัว T ตัว T เขียนยังไงนะ มีใครจำได้ไหม ตัว T เขียนยังไง ตัว T นะครับ ตัว T เขียนแบบนี้ ลากขีดลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมา ดูอีกทีนึง ลากขีดไป แล้วก็ลากขีดลงมา อีกทีนึงครับ ลากขีดไป แล้วก็ขีดลงมา เป็นตัว T T เล็ก ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับ T เล็กคือตัว T เล็ก ตึ๊บ ตัว T ชึบ เหมือนตะขอนะครับ ตัว T ชึบ โค้งขึ้นมา ปึ๊บ ตัว T ตัว U นะครับ ตัว U ตัว U ก็จะเหมือนแม่เหล็ก ตัว U แบบนี้ เหมือนยิ้ม เวลาเราวาดตุ๊กตายิ้มใช่ไหม ถ้าใส่ตาสองข้างก็จะเป็นยิ้มทันที นั้นนี่คือตัว U ตัว U U เล็กล่ะ U เล็กก็เหมือน U ใหญ่ ต่างกันแค่ งอกขาขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็งอกขาขึ้นมา แบบนี้ งอกขาขึ้นมา ตัว U T U ตัวต่อไปคือตัว V ตัว V นะครับ ตัว V ขึ้นแบบนี้ ตัว V แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นี่คือตัว V ตัว V นั่นเองนะครับ V เล็กก็จะแบบนี้ หรือใครจะชอบเขียนแบบนี้ก็เป็นตัว V เหมือนกัน ตัว V นะครับ ต่อมา W นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนพอพาน W เหมือนพอพานเลย เห็นไหม เห็นตัว W ไหม W จะเหมือนพอพานเลย W ตัว W เล็กก็จะแบบนี้ หน้าขึ้นตึ๊ด W ต่อมาตัว X ตัว X นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกากบาท กากบาท ทับกันเป็นตัว X X เล็กนะครับ ตัว X ตัว X นะครับ ต่อมาคือตัว Y ตัว Y ก็จะเป็นแบบนี้ ลากลงมา แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ลงมา ตัว Y นะครับ จะเหมือนสามแยก นี้ ตัว Y เล็ก ดูให้ดีนะครับ Y เล็กกับ Y ใหญ่ไม่เหมือนกัน Y เล็กห่างจะเอียงมาทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ 1 2 ตัว Z นะครับ ตัว Z ตัว Z นี่ไปทางนี้เฉียงลงมาแล้วก็มาทางนี้นะครับ เหมือนเขียนเลข2ครับ แต่ว่าจะขีดตรงๆ แล้วก็มาอีกแบบนี้ ขีดไปทางขวา ลงแบบนี้ Z เล็กก็จะแบบนี้ พอได้ไหมครับสำหรับตัว A ถึง Z ตัว A นะครับ ตัว A ตัว B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบแผนนะที่เขียนมา ก็อันนี้จะเป็นบทเรียนง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนฝึกเขียน A ถึง Z กันนะครับสำหรับคาบหน้ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคาบนี้ อย่าลืมฝึกเขียนเยอะๆนะครับ วันนี้คุณครูแพทริกก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บายจ้า